สวัสดีนักเรียนม.6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง นี้เลย นี่ อิทธิพลของภาษาถิ่นภาคกลางนะคะ ทำไมถึงเอาเรื่องนี้หยิบขึ้นมาก่อน เพราะว่าเพื่อนในห้องเนี่ยวันครั้งนี้คือได้เรียนเรื่องนี้โดยเฉพาะเนาะ เรามาดูว่าเสียงของภาคกลางเนี่ยจะแตกต่างกับเสียงของภาคเหนือที่เราเคยเรียนไปแล้วยังไงนะคะ ลองมาดูกัน ไปเลย go เรารู้อยู่แล้วว่าประเภทของภาษาถิ่นของเราลูก มันมีทั้งหมด 4 ประเภทหรือ 4 ภาคด้วยกันนะคะ คือ 1 ภาคเหนือ 2 ภาคอีสาน 3 ภาคใต้ แล้วก็ภาคกลางของเราเนาะ มาดูต่อจ้ะ ภาษาถิ่นภาคกลางเนี่ย หรือภาษาที่เราใช้พูดใช้เขียนกันในภาคกลาง หรือจังหวัดในภาคกลางเนี่ยของประเทศไทย เช่น สุพรรณ อ่างทอง ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา นนทบุรีของเรา แล้วก็กรุงเทพมหานคร รวมไปถึงภาคตะวันออก แล้วก็ภาคตะวันตกด้วยนะคะ ภาษากลางที่สำคัญที่สุดก็คือภาษากรุงเทพ ซึ่งเป็นภาษาราชการที่เราใช้กันเป็นภาษาประจำชาติ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาไทยมาตรฐานนะ นอกจากนี้เนี่ยภาษาถิ่นกลางหรือภาษาภาคกลางของเราเนี่ยยังแบ่งกลุ่มสำเนียงท้องถิ่นอีก เช่นภาษาสุพรรณที่จะมีเสียงเนอเนอนครปฐมก็ยังมีเหนอติดเหนอนะคะ แล้วก็กาญจนบุรีก็มีเหนอเนอะภาษาชองที่ใช้ในจังหวัดจันทบุรี ตราด ระยอง ชลบุรี อะไรประมาณนี้ ภาษาเพชรบุรีที่มันจะเป็นกึ่งของภาคเหนือผสมกับภาคใต้ แล้วก็จะมีภาษากลางแทรกๆนะคะ มันก็จะเป็นภาษาที่แปลงออกไปหรือเสียงมันเพี้ยนเปลี่ยนไปเนาะ ภาษามอญที่ใช้กันในจังหวัดนนท์ของเราตรงปากเกร็ดนะคะ ปทุมธานี ราชบุรี รวมไปถึงภาษากะเหรี่ยงที่มันเป็นภาษาถิ่นที่ย้ายมากะเหรี่ยงแบ่งออกเป็นสองประเภทเนาะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะกะเหรี่ยงแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือกะเหรี่ยงดอย กะเหรี่ยงดอยในที่นี้ก็จะใช้ภาษาถิ่นเหนือนะ ส่วนกะเหรี่ยงดินก็จะอยู่แถบสะพานมอญ แถบราชบุรีนะคะ เราจะเรียกว่ากะเหรี่ยงดินเนาะ ก็จะใช้ภาษากะเหรี่ยงในการพูดนะคะ ภาษาพวน ภาษาพวนในที่นี้เป็นภาษาเก่าของลพบุรีเนาะ ภาษาลาวซ่ง ภาษาไทยเบิ้ง หรือภาษาไทยเดิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เป็นภาษาโคราชนะคะ ที่ได้รับอิทธิพลมาใช้เนาะ ไปดูกันต่อค่ะ ลักษณะของภาษาถิ่นกลางเนี่ยก็คือลักษณะของภาษาไทยมาตรฐานที่เราเรียนกันตามแบบเรียนภาษาไทยของเรานั่นแหละ แต่จะต่างกันก็ตรงที่สำเนียงที่เพี้ยนเสียงหรือสำเนียงเหน่อ ตามท้องถิ่นต่างๆ คิดง่ายๆค่ะ อย่างครูพูดเนี่ยเป็นคนจังหวัดนนท์โดยกำเนิดนะ แต่ครูเนี่ยได้ไปเรียนที่นครปฐมทั้งหมด 5 ปี ใช้คำนี้ 5 ปี เพื่อนของครูในกลุ่มของครูในก๊กของครูเนี่ยโอเค มีเพื่อนภาษาอีสานที่พูดภาษาอีสาน เพื่อนเป็นคนใต้เป็นคนปัตตานีเงี้ยเป็นคนนราธิวาสเงี้ยก็จะพูดภาษาใต้เนาะสำเนียงใต้ นะคะ ก็มีเพื่อนที่ แม่แบบของจังหวัดเลยก็คือนครปฐมเขาก็จะพูดว่าตัวเองเนี่ยไม่เน่อไม่เน่อแต่ตัวเองนี่เน่อนะคะ เสียงมันก็จะแบบแป่งๆเนาะ มีเพื่อนอยู่จังหวัดกาญเนี้ยกาญก็จะแบบก็เหน่อเหมือนกันนะแต่แบบมันก็ไม่ได้เหน่อแบบ เหมือนนครปฐมแล้วก็ไม่เหมือนกับ สุพรรณบุรีนะคะ เพื่อนครูมีบางคนที่มาจาก สุพรรณนะบ้านอยู่แถวด่านช้าง ปกติเนี่ยคุณย่าคุณยายของเราเนี่ย ก็เรียกว่า ย่าหรือยายอยู่แล้วใช่ไหมแต่สุพรรณเนี่ยสุพรรณเขาไม่เรียกว่า คุณย่าคุณยายนะเขาเรียกว่าแม่คุณนะ นี่ก็จะเป็น ความ ที่ ลักษณะที่แตกต่างกันในถิ่นนะคะ ซึ่งมันเป็นภาษา ถิ่นที่มันเป็นภาษาถิ่นแบบ แตกย่อยจากภาษาถิ่นหลักๆ คือภาษาถิ่นกลางเนาะ เสียงวรรณยุกต์ของภาษาถิ่นกลางลูกเราจะรู้อยู่แล้วว่าภาษาถิ่นกลางอย่างเงี้ยมีทั้งหมด 5 เสียงด้วยกันคือสามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตวา ตามแบบเรียนเลยที่พวกหนูเคยเรียนกันมาตั้งแต่ประถมเนาะชูมือ 5 นิ้ว มีเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวากกผสมสระกอากา เสียงสระอา เสียงสามัญเนาะก็คือนกกาหรือไม่ก็กาต้มน้ำใช่ไหม ต่อมาเป็นเสียงกาเติมไม้เอกนะคะ กากาเติมไม้เอก มันจะไปอยู่ในคำว่ากิ้งก่าที่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะ ต่อมาลูกก้ากออากาไม่โทก้ากาในที่นี้ก็ เสียงคล้ายๆกับเสียงของนกกาเนาะเวลาร้องก้าก้านะคะ ต่อมาเป็นเสียงของ กา เสียงของตรีนะคะ แล้วก็มาเสียงจัตวากา กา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  คาขาค่าขาขา อันนี้คือเสียงที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ประถมเนาะ แล้วเราก็เรียนสิ่งนี้มาตลอด อันนี้เราจะเรียกว่าภาษาไทยมาตรฐานนะจ๊ะ โอเค จบแล้ววันนี้เราเรียนกันแค่นี้นะคะ มีเรื่องไหนที่สงสัยไม่เข้าใจตรงไหน สอบถามครูได้ตลอดนะ คุณครูก็ประจำอยู่ที่ห้อง กลุ่มแผน งบประมาณและแผนนะคะ ที่ห้องอยู่ข้างๆกับ ห้องวิชาการ หรือจะไปหาครูได้ที่ Standard ชั้น 5 ห้อง 551 นะคะ สามารถปรึกษาได้ตลอดนะ วันนี้เจอกันแค่นี้ สวัสดีค่ะ